สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเล่าที่เอ่อค่อนข้างเป็นที่รู้จักกันดีจาก The Ghost Radio เรื่องสะใภ้หลอนที่ครูแหม่มเป็นคนเล่า เป็นเรื่องที่มาจากทั้งประสบการณ์ตรง แล้วก็เรื่องที่เกิดกับคนใกล้ตัวมากๆเลยครับ เกี่ยวกับเอ่อว่าที่น้องสะใภ้คนหนึ่ง ที่พอเข้ามาในครอบครัวแล้ว มันเกิดเรื่องแปลก
ใช่ค่ะ เรื่องมันชวนขนลุกแล้วก็น่ากลัวแล้วก็เอ่อสุดท้ายก็น่าเศร้ามากๆด้วย
ๆ อืมครับ เรื่องนี้เคยได้ยินมาเหมือนกันครับ ค่อนข้างดังเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ จุดเริ่มเรื่องคือครอบครัวของเพื่อนสนิทผู้เล่าชื่อแก้วนะคะ บ้านนี้เขาจะค่อนข้างมีกฎระเบียบนิดนึง โดยเฉพาะเรื่องการพาแฟนเข้าบ้าน
อ๋อกฎเหล็กที่ว่าต้องแน่ใจว่าจะแต่งงานจริง ๆ ถึงจะพามาเจอครอบครัวได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งพี่สาวคือแก้วเนี่ยยังไม่มีใคร แต่น้องชายชื่อแก๊ปเนี่ยพ่อแม่เขาจะห่วงเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าแก๊ปเขาเอ่อค่อนข้างเจ้าชู้นิดนึง กลัวลูกชายจะไปคว้าใครไม่รู้มาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยยิ่งจับตาดู อืม เข้าใจเลยค่ะ ก็คงเป็นห่วงตามประสาพ่อแม่
ครับ แล้ววันหนึ่งแก๊ปก็บอกว่าเนี่ยจะพาแฟนมาเปิดตัวแล้วนะ ชื่อต่าย ครอบครัวก็เลยเอ่อถือโอกาสนี้จัดทริปไปเที่ยวทะเลกันเลย
โอ้ ไปกันทั้งครอบครัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ จะได้ใช้เวลาทำความรู้จักกันไปเลย แล้วก็ชวนครูแหม่มผู้เล่าเรื่องเนี่ยไปด้วยเพราะสนิทกับแก้วมาก ก็หวังว่าเอ่อการมีเพื่อนไปด้วยอาจจะช่วยให้ต่ายไม่เกรงมากนัก
อืม แต่การที่มีกฎแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้วพ่อแม่ก็ดูจะเพ่งเล็งแก๊ปเป็นพิเศษเนี่ย คือมันก็เหมือนสร้างความคาดหวังหรืออาจจะแรงกดดันให้คุณต่ายอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ ตั้งแต่ก่อนจะเจอกันจริง ๆ ด้วยซ้ำ
นั่นสิครับ แล้วเหมือนความกดดันนั้นมันอาจจะส่งผลตั้งแต่วันแรกเลย คือครอบครัวนัดทานข้าวเที่ยงกัน บ่ายโมงตรง พ่อแม่บ้านนี้เป๊ะเรื่องเวลามาก
ค่ะ
แต่ว่าแก๊ปกับต่ายมาสายครับ มาสายไปเยอะเลย คือมาถึงตอนที่ทุกคนเขาทานเสร็จกำลังจะเช็คบิลพอดี
โห เปิดตัวได้เอ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะสำหรับบ้านที่เคร่งเรื่องเวลา
ใช่เลยครับ พ่อแม่นี่คือหน้านิ่งไปเลย จากปกติที่บ้านนี้จะเฮฮามาก พอพ่อแม่นิ่งปุ๊บเนี่ย รู้เรื่องเลย บรรยากาศก็เลยตึงๆตั้งแต่แรก
ค่ะ มันก็คงทำให้คุณต่ายเองรู้สึกอึดอัดกดดันมากขึ้นไปอีกนะคะ ที่แบบมาถึงก็เจอสายตาแบบนั้นแล้ว
ครับ แล้วพอตกเย็นไปทานข้าวกันอีกรอบ บรรยากาศก็เหมือนจะดีขึ้นนิดหน่อย แก๊ปก็พยายามชวนคุย พูดเล่นๆว่า เออ ทริปนี้ผ่านไปทริปหน้าอาจจะมีข่าวดีนะ อะไรแบบนี้
อืม ก็พยายามสร้างบรรยากาศเนาะ
ครับ แต่ว่าพ่อกับแม่เงียบกริบเลยครับ ไม่มีใครตอบอะไรเลย บรรยากาศก็เลยกลับมาอึดอัดเหมือนเดิม
โห คงรู้สึกแย่มากๆเลยนะคะ
แต่จุดที่ทำให้ทุกคนเริ่มรู้สึกว่า เออ มีอะไรแปลกๆ จริง ๆ เนี่ย คือตอนกลางคืนครับ กลับจากกินข้าวเย็นมาที่บ้านพัก ต่ายเขาก็อาสาพาน้องตินตินหลานชายเข้านอนก่อน
ค่ะ
ทุกคนก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆ สักพักเดียวได้ยินเสียงน้องตินตินร้องโหวกเหวกมาจากในห้องนอนนะแก๊ปน้าต่ายเป็นอะไรไม่รู้
อ้าว เกิดอะไรขึ้นคะ
พอวิ่งเข้าไปดูเท่านั้นล่ะครับ ภาพที่เห็นคือต่ายนอนชักอยู่บนเตียงเลย อาการคือแบบชักเกร็งตาเหลือก น้ำลายฟูมปาก มือไม้หงิกงอหมดเลย
หูย น่ากลัวมาก
ครับ แก๊ปก็พยายามปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็รีบอุ้มต่ายขึ้นรถจะไปโรงพยาบาล ตอนนั้นคือวุ่นวายมาก แล้วตอนอยู่บนรถก็ยังวุ่นวายอีก คือขับรถวนหากันใหญ่เลย หาทางไปโรงพยาบาลไม่เจอ ต่ายก็อาการดูแย่ลงเรื่อยๆ ปากเริ่มเขียวๆแล้ว
ค่ะ
และจู่ๆครับ ต่ายก็เหมือนรู้สึกตัวขึ้นมานิดนึง แล้วก็พูดพึมพำว่า พอแล้ว หยุดได้แล้ว เหมือนพูดกับใครสักคนที่มองไม่เห็น
โห ขนลุกเลยนะคะ
ครับ คนในรถนี่คือมองหน้ากันเลย แต่พอไปถึงโรงพยาบาลหมอตรวจเสร็จกลับออกมาบอกว่า ไม่พบความผิดปกติอะไรเลยที่เกี่ยวกับโรคลมชัก
อ้าวเหรอคะ แล้วอาการหนักขนาดนั้นคืออะไร
หมอสันนิษฐานว่าน่าจะเครียดมากกว่า แล้วก็ถามว่าถ้าไม่สะดวกนอนโรงพยาบาลก็กลับบ้านได้ ให้ยาคลายเครียดไปกิน
คือมันขัดแย้งกันมากเลยนะคะ ระหว่างสิ่งที่ทุกคนเห็นกับตาคืออาการชักที่ดูรุนแรงเหมือนจะเป็นจะตาย กับคำวินิจฉัยของหมอที่บอกว่าแค่เครียด
ใช่ครับ งงกันหมดเลย คือแบบเมื่อกี้ยังดูเหมือนจะตายอยู่เลยนะ ทำไมหมอบอกไม่เป็นอะไรมาก
จุดนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจ มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ครอบครัวกับเพื่อนๆ เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เริ่มสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณต่ายกันแน่ มันใช่แค่ความเครียดจริงๆหรอ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
ครับ แล้วหลังจากกลับจากทริปนั้นมาประมาณเดือนหนึ่ง ก็มีเรื่องอีกคือแกบประสบอุบัติเหตุรถชน แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับ แค่บาดเจ็บ
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุให้ต่ายได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านเลย เพื่อจะได้ดูแลแกบใกล้ชิด ช่วงนี้เองที่พ่อแม่ก็เริ่มใจอ่อนลงเยอะ เพราะเห็นว่าต่ายขยัน ดูแลแก๊ปดี ช่วยงานบ้านดีมาก
ก็คงเห็นความดีความตั้งใจน่ะเนาะ
ครับ ก็เลยยอมยอมอนุญาตให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาเรื่องแต่งงานกันปีหน้า แต่ทีเนี้ยพอต่ายย้ายเข้ามาอยู่ถาวร เรื่องแปลกๆมันก็เริ่มเกิดขึ้นถี่ขึ้น ชัดเจนขึ้นครับ
ยังไงบ้างคะ
อย่างคืนหนึ่ง แก้วพี่สาวแกบเนี่ย มองลงมาจากหน้าต่างชั้นบน เห็นต่ายใส่ชุดนอนยืนอยู่กลางสวนคนเดียวตอนดึกๆ แล้วก็กำลังเต้น
เต้น
ครับ เต้นท่าทางแปลกๆเลย แบบมียกไม้ยกมือ ย่อตัวกระโดดเหมือนทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง แก้วเห็นแล้วก็กลัวรีบปิดหน้าต่างมาเลย
โห ฟังดูน่ากลัวนะคะ
ครับ หรือมีอีกครั้ง แม่ฝากให้ต่ายช่วยดูหม้อแกงให้แป๊บหนึ่ง แม่เข้าห้องน้ำพอกลับออกมาได้ยินเสียงต่ายพูดพึมพำอยู่คนเดียว แต่เป็นภาษาแปลกๆที่ฟังไม่ออกเลย
ภาษาแปลกๆเหรอคะ
ใช่ครับ พอแม่แอบดูก็เห็นต่ายยืนอยู่หน้าหม้อแกงนั่นแหละ แต่กำลังเอาทัพพีเคาะหัวตัวเองเบาๆไปด้วย พูดภาษาแปลกๆไปด้วย
เคาะหัวตัวเอง
ครับ พอแม่ส่งเสียงเรียกเท่านั้นแหละ ต่ายก็สะดุ้งเหมือนเพิ่งรู้ตัว ถามว่าแม่มีอะไรคะทำหน้าตาปกติเลย
พฤติกรรมเหล่านี้มันเริ่มเอ่อแปลกมากแล้วนะคะ มันดูหลุดจากคำว่าเครียดไปเยอะเลย ทั้งเต้นคนเดียวตอนดึกพูดภาษาแปลกๆทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวมัน มันเริ่มทำให้คิดไปทางอื่นแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครอบครัวก็เริ่มคิดไปทางนั้นแล้วเหมือนกัน แล้วก็มีอีก พอเห็นต่ายยืนคุยกับผู้ชายหน้าตาไม่คุ้นเลย อยู่หน้าบ้านตอนกลางวันแสกๆ
คุยกับใครคะ
ไม่รู้ครับ พ่อก็ไม่เคยเห็นหน้า พอพ่อจะเดินเข้าไปถาม ต่ายเห็นพ่อเท่านั้นแหละ วิ่งร้องไห้เข้าห้องไปเลย ไม่ยอมพูดอะไร
อืม
พอครอบครัวเอาเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้แก๊ปฟัง แก๊ปกลับหงุดหงิด ไม่เชื่อ ไม่ยอมฟังเลย ปกป้องต่ายตลอด บอกว่าถ้าพ่อแม่ไม่สบายใจ เขากับต่ายจะย้ายออกไปอยู่คอนโดกันเอง
ท่าทีของแก๊ปนี่ก็น่าสนใจนะคะ คือการปฏิเสธที่จะรับรู้หรืออาจจะมองไม่เห็นปัญหาจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะเพราะไม่อยากยอมรับความจริงที่น่ากลัวเกี่ยวกับแฟนตัวเอง หรือถ้ามองในมุมความเชื่อที่ครอบครัวเริ่มสงสัยกัน หรือว่าแก๊ปเองก็อาจจะโดนอะไรไปด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ความคิดเรื่องต่ายโดนของหรือต่ายทำของใส่แก๊ปเนี่ย เริ่มมีคนในบ้านพูดถึงกันแล้ว เพราะแก๊ปเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ จากที่เคยเจ้าชู้ก็มารักปกป้องต่ายคนเดียวเลย
ค่ะ
แต่เรื่องหลอนๆมันก็ยังไม่จบนะครับ มีตอนที่แม่นั่งดูทีวีอยู่คนเดียวตอนกลางคืน แล้วค่อยๆเห็น เห็นหัวของต่ายโผล่ออกมาจากหลังตู้ไม้เก่าๆใบใหญ่ๆ
แค่หัวเหรอคะ
ใช่ครับโผล่มาแค่หัว แล้วก็จ้องแม่นิ่งๆ ด้วยสายตาเลื่อนลอย แม่ตกใจมาก ตะโกนเรียกชื่อต่าย แม่ว่าไงคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสักนิด
โห อันนี้น่ากลัวจริงค่ะ
แต่ที่น่ากลัวพีคสุดๆเลยนะครับ คือตอนที่พ่อตื่นเช้ามืดประมาณตีสี่ตีห้าได้ยินเสียงเหมือนคนพูดอยู่คนเดียวที่โรงรถมืดๆ
ค่ะ
พ่อก็เลยค่อยๆ แอบไปดู ปรากฏว่าเป็นต่ายครับ ยืนพูดคนเดียวอยู่ในความมืด แต่ที่ช็อกกว่าคือต่ายใส่แค่ชุดชั้นใน
ฮะ ใส่แค่นั้นเหรอคะ
ใช่ครับพ่อตกใจมาก รีบบินขึ้นบ้านไปปลุกแม่ ปลุกแก้วปลุกทุกคนเลย บอกให้ลงมาดูให้เห็นกับตาว่าต่ายเป็นอะไร
แล้วทันไหมคะ
พอทุกคนลงมาถึงโรงรถ ต่ายหายไปแล้วครับ ไม่เจอ
อ้าว หายไปไหน
ไปเจออีกที อยู่ในห้องน้ำชั้นล่าง แต่คราวนี้ใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าใบหน้าต่ายเลอะไปด้วยรอยลิปสติกสีแดงที่ละเลงไปทั่วหน้าเลยเหมือนเด็กเล่น
โอ้ย นี่มันมันเหนือคำว่าเครียดไปมากแล้วจริง ๆ นะคะ อาการเหมือนคนละเมอหรือบางทีเหมือนถูกควบคุมอยู่เหมือนไม่มีสติจำสิ่งที่ทำลงไปไม่ได้เลย พอรู้สึกตัวก็ปกติ
ครับ
มันหลอนทั้งในแง่เรื่องลี้ลับ แล้วก็หลอนในแง่ของ สภาพจิตใจที่ไม่ปกติมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายคือ ครอบครัวทนไม่ไหวแล้วครับ ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยแอบพากันไปปรึกษาพระที่เคารพนับถือ
แล้วพระท่านว่ายังไงบ้างคะ
พระท่านบอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่คุณไสยไม่ใช่การโดนของหรือทำของใส่ใคร แต่มันเป็นเรื่องของกรรม
กรรม
ครับ ท่านว่าเป็นเรื่องกรรมเก่าที่ผูกพันกันมา แก้ไขอะไรแทนกันไม่ได้ ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามทางของมัน ท่านก็สอนว่าอย่าไปจ้องจับผิด หรือพยายามจะเข้าไปยุ่งไปแก้ไขอะไรมาก เพราะมันอาจจะยิ่งแย่ลง
คำว่ากรรมในที่นี้อืมมันก็เป็นคำอธิบายที่กว้างนะคะ คือไม่ได้บอกชัดๆว่าเกิดจากอะไร แต่ชี้ไปที่เหตุในอดีต อาจจะอดีตชาติหรือในชาตินี้ก็ได้ ที่ส่งผลมาถึงตอนนี้ แล้วการที่ท่านบอกว่าแก้ไม่ได้ ก็เหมือนให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ ถึงพระจะบอกแบบนั้นแต่เหตุการณ์มันก็ยังไม่จบนะครับ จนกระทั่งคืนวันเกิดแม่ วันนั้นครูแหม่มไปนอนค้างที่บ้านแก้วด้วย นอนห้องเดียวกับแก้ว
ค่ะ
ตกดึกเลยครับ ครูแหม่มได้ยินเสียงประตูห้องเปิด ก็ลืมตาขึ้นมาดู เห็นว่าเป็นต่ายเดินเข้ามาในห้อง
เข้ามาทำไมอะคะ ดึกดึกดื่นดื่น
เดินเข้ามาแบบท่าเดินแปลกๆครับ เหมือนคนย่ำเท้าหนักๆ ทึงทรึงทรึง เดินตรงมาที่เตียงเลย แล้วก็มาหยุดอยู่ข้างๆฝั่งที่แก้วนอนนิ่ง
แล้วไงต่อคะ
ๆ แล้วต่ายก็เดินอ้อมเตียงมาอีกฝั่งที่ครูแหม่มนอนอยู่ แล้วก็ล้มตัวลงนอนข้างๆ ครูแหม่มเลย
ฮะ นอนข้างๆเลยเหรอ
ใช่ครับ ครูแหม่มเล่าว่าตอนนั้นคือกลัวจนตัวแข็งทื่อเลย รู้สึกได้ถึงลมหายใจของต่ายอยู่ใกล้ๆแก้มเลย
โอ้ยขนลุกแทนเลยค่ะ
จนแก้วที่นอนอยู่ข้างๆ รู้สึกตัว ก็ตกใจรีบลุกไปเปิดไฟแล้วตะโกนเรียกชื่อต่ายเสียงดังเลย
ค่ะ
ต่ายก็สะดุ้งตื่นเหมือนคนเพิ่งตื่นนอน งงๆ เสียงดังทำให้ทุกคนในบ้านตกใจ วิ่งกรูกันเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วพอเจอแบบนั้นต่ายว่าไงคะ
พอเจอทุกคนอยู่ตรงนั้น เห็นสภาพตัวเองเห็นครูแหม่มกับแก้วตกใจ ต่ายก็ร้องไห้โฮออกมาเลยครับ แล้วก็ยอมเล่าความจริงทั้งหมดออกมา
ความจริงที่เก็บไว้เหรอคะ
ใช่ครับ ความจริงที่ต่ายบอกคือเคยแต่งงานมาแล้วตั้งแต่อายุ สิบหก กับเพื่อนผู้ชาย แต่ว่าทะเลาะกันหนักมาก เพราะพอต่ายนอกใจ
อ๋อ
จนสามีคนแรกเขาเสียใจมาก ไปผูกคอตาย แต่ก่อนตายเขียนจดหมายสาปแช่งไว้ ว่าจะตามจองเวรไม่ให้ต่ายมีความสุขกับใครได้อีกเลย
โห แรงมากเลยนะคะคำสาปแช่ง
ครับ แล้วเรื่องมันก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ พอหลังจากนั้นต่ายย้ายมาเรียนที่ใหม่ มีแฟนคนที่สอง พอพาไปเปิดตัวที่บ้านได้ไม่นาน แฟนคนที่สองก็รถชนเสียชีวิต
ฮะ อีกแล้วเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีแฟนคนที่ สาม คบกันนานกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันที่โรงแรม แฟนคนที่ สาม ก็จมน้ำตายในสระว่ายน้ำโรงแรมนั้นเลย
ไม่จริงน่ะสามคนเลยเหรอคะ
สาม คนครับต่ายก็เลยเชื่อสนิทใจว่าเป็นเพราะคำสาปแช่งของสามีคนแรก ก็เลยไม่กล้าคบใครจริงจังอีกเลย กลัวเขาจะต้องมาตายเพราะตัวเอง จนกระทั่งมาเจอแก๊ปนี่แหละครับ
การสารภาพครั้งนี้มันเหมือนเป็นการเปิดปมทุกอย่างเลยนะคะ คือมันย้อนกลับไปที่ต้นตอจริง ๆ คือการนอกใจในอดีต ที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม แล้วก็ความเชื่อเรื่องคำสาปที่มันฝังใจคุณต่ายมาตลอด มันอธิบายได้หลายอย่างเลยนะคะ ทั้งความรู้สึกผิด ความกลัวที่แบกรับมานาน ในมุมจิตวิทยา มันก็อาจจะอธิบายพฤติกรรมแปลก ๆ ที่ผ่านมาได้เหมือนกันนะคะ ทั้งความเครียดที่สะสมมานานมาก ๆ อาการทางจิตที่อาจจะเกิดจากบาดแผลทางใจหรือทรมาที่รุนแรง แล้วก็ความเชื่อเรื่องคำสาปที่มันแรงกล้ามาก ๆ จนอาจจะส่งผลให้เกิดขึ้นจริง หรือที่เรียกว่า self fulfilling prophecy ก็เป็นไปได้ค่ะ
ต่ายเล่าว่าพอเริ่มคิดจะจริงจังกับแก๊ปก็เริ่มฝันร้ายครับ ฝันเห็นแฟนเก่ามาหลอกหลอนมาในรูปแบบน่ากลัวต่างๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ เลย
อืม
ถึงจะเคยเล่าให้แก๊ปฟัง แต่แก๊ปเขาก็ไม่เชื่อเรื่องคำสาปพวกนี้ แต่ก็พยายามอยู่ข้างๆต่ายตลอดที่ผ่านมา อาการละเมอตอนกลางคืนที่คอนโดก็หนักมาก จนแก๊ปแทบจะไม่ได้นอนเลย ต้องคอยเฝ้า พาไปหาจิตแพทย์ก็แล้ว กินยาก็ไม่ดีขึ้น ที่แก๊ปดูทุมโทมไปช่วงหนึ่งก็เพราะเรื่องนี้แหละครับ
มันเป็นวงจรที่น่าเศร้าแล้วก็ซับซ้อนมากเลยนะคะ คือมีความรู้สึกผิดจากอดีต มีความกลัวคำสาป แล้วก็ยังมีความเครียดจากอาการของตัวเองที่ควบคุมไม่ได้ แถมอาจจะรู้สึกผิดต่อแก๊ปอีกที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เพราะตัวเอง ทุกอย่างมันคงถาโถมใส่คุณต่ายจนรับไม่ไหว มันยากที่จะแยกจริง ๆ ค่ะว่าอะไรเป็นผลจากอะไร ระหว่างเรื่องลี้ลับที่มองไม่เห็นกับสภาพจิตใจที่มันเปราะบางมากๆของคุณต่ายเอง
ครับ หลังจากคืนนั้น ครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ก็เลยพาต่ายกับแก๊ปเดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อไปขอขมาพ่อของสามีคนแรกที่เสียไป
แล้วคุณพ่อท่านว่ายังไงคะ
ท่านก็ดีนะครับ ท่านก็ยอมรับการขอขมา แล้วก็บอกว่าอโหสิกรรมให้ เรื่องก็ดูเหมือนจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี ต่ายกับแก๊ปก็กลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้าน ใช้ชีวิตคู่กันไปแบบเงียบๆ ไม่ได้จัดงานแต่งงานอะไร
เหมือนจะจบลงด้วยดีนะคะ
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่จบแค่นั้น เวลาผ่านไปสักพัก ต่ายตั้งท้องครับ แต่แล้วก็ก็แท้งลูกไป
โถ น่าเสียใจจังเลยค่ะ
การเสียลูกครั้งนี้ มันเหมือนไปตอกย้ำความเชื่อเรื่องคำสาปเรื่องกรรมเก่าในใจต่ายอีกครั้งหนึ่งทำให้ต่ายมีอาการซึมเศร้าหนักมาก คิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ เป็นเพราะกรรมของตัวเอง ลูกถึงตาย อืม
มันยิ่งซ้ำเติมบาดแผลเดิมเข้าไปอีกนะคะ
ครับ สุดท้ายต่ายก็ตัดสินใจย้ายออกไปอยู่คอนโดคนเดียว แล้วก็ไม่นานหลังจากนั้น ทุกคนก็ได้รับข่าวร้ายว่าต่ายผูกข้อตายที่คอนโดครับ
โถคุณต่าย
ทิ้งจดหมายไว้สั้นๆ ทำนองว่าไม่อยากให้ใครต้องมาตายเพราะตัวเองอีกแล้ว ก็เป็นการปิดฉากเรื่องราวทั้งหมดนี้ลงครับ
เป็นบทสรุปที่เศร้าแล้วก็ซับซ้อนมากๆ จริง ๆ ค่ะ โศกนาฏกรรมครั้งสุดท้ายนี้มันยิ่งทำให้เราเห็นความเชื่อมโยงของปัจจัยต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเรื่องความเชื่อในกรรมคำสาปแช่ง ซึ่งมันพิสูจน์ไม่ได้ก็จริง แต่มันมีผลต่อจิตใจมหาศาลมากๆ แล้วก็เรื่องสุขภาพจิตจริง ๆ คือภาวะซึมเศร้าที่รุนแรง ซึ่งอันเนี้ยเป็นโรคที่อันตรายและมันฆ่าชีวิตคนได้จริง ๆ มันอาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดเลยค่ะว่า ปัจจัยเหล่านี้มันทำงานร่วมกันผลักดันให้คุณต่ายไปถึงจุดนั้นในที่สุด
ครับ เรื่องสะใภ้หลอนนี้ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดตามเยอะมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องความรู้สึกผิดที่มันกัดกินใจ การนอกใจที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้น แล้วก็อำนาจของคำสาปความเชื่อที่มองไม่เห็น ผลของเวรกรรมตามความเชื่อทางศาสนา แล้วก็ความรุนแรงของปัญหาสุขภาพจิต อย่างภาวะซึมเศร้า คือทุกอย่างมันพันกันยุ่งเหยิงไปหมดจน ยากที่จะชี้ชัดได้จริง ๆ ว่าอะไรคือสาเหตุหลัก หรือว่าทั้งหมดมันคือสิ่งเดียวกันที่แสดงผลออกมาในรูปแบบต่างกัน
นั่นสิคะ มันเป็นคำถามใหญ่ที่เรื่องนี้ทิ้งไว้ให้เรากลับไปคิดต่อว่า ชะตากรรมที่น่าเศร้านี้ทั้งของคุณต่ายและคนรอบทาง มันเป็นผลจากพลังงานลี้ลับจริง ๆ ตามความเชื่อเรื่องคำสาปหรือมันเป็นโศกนาฏกรรมที่ก่อตัวขึ้นจากบาดแผลในใจ ความรู้สึกผิด ความกลัวแล้วก็ความเชื่อที่มันฝังแน่นมากๆ จนสุดท้ายมันกลายเป็นจริงขึ้นมา หรือบางทีมันอาจจะเป็นทั้งสองอย่างประกอบกันแยกออกจากกันไม่ได้เลยก็ได้นะคะ เรื่องนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจถึงผลกระทบของการกระทำในอดีต ไม่ว่าจะของตัวเองหรือของคนอื่น ที่มันอาจจะส่งผลกลับมาถึงชีวิตเราในปัจจุบันได้แบบที่เราคาดไม่ถึงเลย แล้วก็ความสำคัญของการที่เราต้องเผชิญหน้าแล้วก็เยียวยาบาดแผลทางใจ ก่อนที่มันจะกัดกินเราไปจนหมดสิ้นจริง ๆ ค่ะ